ทำผนังห้องน้ำด้วยอิฐประสานทำได้หรือเปล่า อยากรู้เดี๋ยวพี่บูมจัดให้ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆอยู่กับบูมในช่อง T3B ครับ และนี่ก็คือช่วง T3B DIY งานช่างง่ายๆ ที่เราสามารถทำเองได้ที่บ้านนะครับ และเพื่อนๆก็ยังอยู่ในคลิปวิดีโอซีรีส์ยาวๆ ที่หายไปนานครับ ในการสร้างบ้านน็อคดาวน์หลังนี้ ทุกคนครับตรงนี้อยู่ในส่วนของห้องน้ำนะสัปดาห์ก่อนผมพูดถึงวิธีการวางท่อ แล้วก็ทำพื้นปูนไปเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากที่เราวางพื้นปูนเสร็จ วันนี้เราจะมาทำผนังห้องน้ำกัน อย่างที่บอกทุกคนเลยนะว่าบ้านน็อคดาวน์เนี่ยมันควรจะแยกห้องน้ำออกมาจากตัวบ้านนะครับผมก็เลยพยายามหาวัสดุที่ทำง่ายและสามารถทำเป็นห้องน้ำได้ นั่นก็คืออิฐประสานนั่นเอง และแน่นอนครับ บางคนก็บอกว่าอิฐประสานมันจะไปทำห้องน้ำได้ยังไง ทนน้ำได้ยังไงเพราะเอาไปแช่น้ำแป๊บเดียวอิฐก็ละลายแล้ว ต้องบอกเพื่อนๆนะครับในความเป็นจริงเนี่ยอิฐประสานมันมีหลายเกรดครับและนี้นะครับคืออิฐประสานล็อตเดียวกันนะที่เราแช่น้ำทิ้งไว้นะครับ2 เดือนกว่านะอยู่ในน้ำตลอดเวลานะครับเพื่อนๆจะเห็นว่าถ้าอิฐประสานอ่ะมันแล้วแต่ร้านที่เขาทำจำหน่ายด้วยเนาะร้านนี้คุณภาพมันพอใช้ได้นะครับคือเวลาที่มันแช่อยู่ในน้ำแล้วอ่ะมันจะไม่ละลายออกมาเห็นไหมมันไม่คายตัวออกมา เพราะฉะนั้นเนี่ยด้วยตัวมันเองเนี่ยมันทนความชื้นแล้วก็ทนน้ำได้ดีระดับหนึ่งเลย แล้วก็ล็อตเดียวกันเลยนะครับผมก็เอามาฝังดินนะครับทำทางกั้นน้ำแบบนี้นะมันก็ยังไม่ละลายครับก็เชื่อได้ว่าอิฐประสานของเจ้านี้น่าจะรอดอยู่ละครับแต่ว่าในการใช้งานจริงอ่ะเดี๋ยวผมจะมีการเทยูรีเทนแล้วก็ฉาบกันน้ำด้วยนะเพราะฉะนั้นเพื่อนๆต้องติดตามดูไปยาวๆจนถึงตอนทำเสร็จครับแล้วการทำอิฐแบบนี้มันไม่มีมาตรฐานหรอเพราะมันมีปัญหาบางเจ้าที่ทำแล้วอิฐละลายนะครับเนื่องจากอิฐแบบนี้มันเป็นลักษณะการทำงานแบบท้องถิ่นนะบางครั้งไม่ใช่โรงงานใหญ่ในการผลิตออกมา วิธีการทำนะครับเขาก็จะเอาดินในท้องถิ่นนะบางทีเป็นดินดานบางทีเป็นดินลูกรังนะครับหรือว่าหินฝุ่นมาผสมกับปูนซีเมนต์แล้วก็ทำการอัดในกรณีที่อัตราส่วนของปูนซีเมนต์ไม่เหมาะสมกับลักษณะของดินมันมีโอกาสครับที่มันจะละลายหรือว่าแตกร้าวได้ง่ายเพราะฉะนั้นก่อนที่เพื่อนๆจะเอามาใช้ทำแบบนี้นะครับทดลองแบบที่ผมบอกก่อนก็คือลองเอาอิฐแช่น้ำสักเดือน2เดือนถ้ามันไม่ละลายก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไรครับขั้นตอนแรกนะครับผมก็เอาตัวอิฐผสานนะมาวางเฉยๆก่อนนะวางเป็นบล็อกเรียงไว้แต่ตรงนี้คือการไกด์แนวไว้เฉยๆนะครับว่าขนาดในการวางหรือจำนวนที่เราต้องใช้เนี่ยประมาณเท่าไหร่เดี๋ยวต่อไปนะครับเราจะเตรียมฐานชั้นแรกกันเนาะซึ่งถ้าเพื่อนๆอาจจะมองไม่เห็นแหละถ้าเพื่อนๆดูดีๆอ่ะตอนนี้พื้นมันเอียงอยู่เล็กน้อยนะครับเพราะว่าเราปรับระดับให้น้ำเอียงเข้าหาท่อเราจะต้องปรับแนวอิฐให้มันตรงด้วยโดยการวางอิฐนะครับทุกคนก็น่าจะรู้แล้วนะเราจะต้องวางสับไปสับมาแบบนี้นะครับเราจะไม่วางอิฐแบบซ้อนกันเป็นแนวเดียวแบบนี้นะเพราะว่ามันจะไม่ล็อกกันเองโดยบางตำแหน่งในการวางนะครับมันจะวางได้ไม่เต็มนะมันอาจจะต้องเหลือครึ่งเม็ดแบบนี้ครับแล้วถ้าเราดูจากระดับน้ำนะครับอันนี้คือแบบ ต้องปรับกันค่อนข้างเยอะเลยนะ นี่ ระดับต่างกันเท่านี้เลย
ทีนี้ผมจะปรับระดับพื้นด้วยการใช้ปูนกาวนะครับ จากที่เพื่อนๆเห็นผมทำงานน่าจะเห็นว่าผมไม่ได้เทน้ำก่อนที่ปาดปูนกาวลงไปครับ ปูนกาวจัดอยู่ในกลุ่มเคมีก่อสร้างนะครับ ในการใช้ปูนกาวเนี่ยเพื่อนๆไม่จำเป็นจะต้องเอาอิฐแช่น้ำเอากระเบื้องแช่น้ำหรือเทน้ำไปบนพื้นปูนก่อนครับ เนื่องจากปูนกาวเนี่ยมีคุณสมบัติในการยึดเกาะดีอยู่แล้วครับ และเป็นปูนชนิดไม่หดตัว โดยคำแนะนำจากผู้ผลิตปูนกาวได้บอกไว้เลยครับ ว่าให้ผสมน้ำตามอัตราส่วนและไม่ต้องเทน้ำหรือแช่น้ำกับวัสดุเพิ่มครับ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆใช้ปูนก่อทั่วไปก็อย่าลืมเอาอิฐแช่น้ำหรือว่าพรมน้ำที่ผิวปูน ซึ่งปูนทั่วไปจะสูญเสียความชื้นอย่างรวดเร็วและเกิดการหดตัวทำให้เกิดรอยแตกร้าวได้ครับ
เพื่อนๆครับวิธีที่ผมทำมันจะไม่เหมือนกับที่เขาสอนกันในอินเทอร์เน็ตนะหรือว่าที่คนอื่นเขาทำกันนะคือสิ่งที่ผมทำผมใช้วิธีเอาปูนกาวนะครับฉาบลงกับพื้นเนาะเหมือนเวลาเราติดกระเบื้องเนี่ยแล้วใช้อิฐประสานวางนะครับเพื่อปรับระดับไปกับพื้นเลยและอีกอย่างหนึ่งคือห้องน้ำห้องนี้มันไม่ได้มีขนาดใหญ่มากเกินไปและทั้ง4มุมเนี่ยมันมีมุมหักโค้งนะครับมันไม่ได้เป็นผนังแบนๆนะผมเลยมีความคิดว่าเดี๋ยวจะลองดูก่อนนะอาจจะไม่ได้ใส่เหล็กนะครับเพราะจริงๆโดยการออกแบบอิฐประสานมาเขาออกแบบมาเพื่อให้อิฐมันวางซ้อนกันได้โดยที่ไม่ใช้ปูนนะครับแต่ว่าปูนในระดับล่างเนี่ยเราทำเพื่อปรับระดับแต่เดี๋ยวลองก่อไปนะเดี๋ยวสักประมาณ5ชั้นเราก็จะเริ่มรู้ละว่ามันแข็งแรงไม่แข็งแรงและเราจะไปต่อกันได้หรือเปล่าที่พูดทั้งหมดนี่คือการทดลองนะครับดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะก่อขึ้นมาสักครึ่งเอวดูก่อนนะครับประมาณ1เมตรนะแล้วเดี๋ยวมาทดสอบดูนะครับว่าถ้าก่อขึ้นมาสักครึ่งเอวเนี่ยมันยังแข็งแรงอยู่หรือเปล่าแล้วเราค่อยไปกันต่อครับแล้วก็จุดสำคัญในการเริ่มต้นทำอิฐประสานนะครับมันอยู่ที่ตัวล่างเลยนะถ้าเกิดฐานล่างของเรามันได้ระดับกันหมดเนี่ยจะไม่ค่อยมีปัญหานะครับก่อต่อไปได้ง่ายเรื่อยๆเลยส่วนอันนี้ฝั่งนี้นะครับผมยังไม่ได้ปรับระดับนะวางเฉยๆจะสังเกตว่าแนวอิฐมันจะแอนเป็นคลื่นนะครับซึ่งเดี๋ยวเราต่อกันขึ้นไปสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมันจะเริ่มมีปัญหาละให้ดูนะครับตรงนี้ยังไม่ได้ปรับระดับนะจะเห็นว่าวางแล้วแนวนี้มันจะฉีกใช่ไหมถ้าเราอีกอันนึงปุ๊บวางเข้าไปนะครับถามว่ามันวางได้ไหมมันวางได้นะเพราะมันมีช่อง สำหรับให้เราแบบปรับระยะอยู่แต่ว่าตัวผนังมันจะไม่ชิดนะครับมันจะมีช่องห่างแบบนี้อยู่นิดหน่อยถ้าเพื่อนๆวิ่งมาแล้วจบมุมนะครับเราจะไม่จบมุมเป็นก้อนเดียวแบบนี้ครับโดยการจบมุมนะครับผมจะหักไว้ให้เป็นตัว L แบบนี้ด้วย
จริงๆเท่าที่ผมลองก่อดูแบบนี้นะครับตัวอิฐมันก็สามารถฟิกอยู่กับที่ได้ประมาณนึงนะครับแต่เผื่อในอนาคตนะครับเรามีการพิงหรือการดันผนังนะเราก็ไม่อยากให้อิฐของเราเนี่ยมันเคลื่อนที่ใช่ไหมดูแล้วตัวผนังเนี่ยมันเคลื่อนที่ได้ง่ายครับเพราะฉะนั้นรื้อลงครับเดี๋ยวใส่เหล็กแล้วก็กรอกปูนดีกว่าครับสรุปคือถ้าเพื่อนๆจะต้องทำผนังจากอิฐประสานจริงๆเพื่อนๆจะต้องกรอกปูนใส่เหล็กครับ ผมทำการเจาะพื้นปูนนะครับเพื่อเสียบเหล็กเส้นลงไป
ถ้าเราพลิกตัวอิฐประสานดูด้านล่างนะครับเราจะเห็นว่าเขามีโพรงอยู่แบบนี้นะดังนั้นตำแหน่งที่วางเนี่ยมันจะมีบ่าค่อนข้างเล็กนะครับซ้ายขวาโดยเฉพาะชั้นแรกนะหมายความว่าตัวอิฐประสานเนี่ยมันจะวางอยู่บนพื้นแบบนี้เลยแล้วก็ไม่มีเดือยล็อกนะดังนั้นเนี่ยให้เพื่อนๆกรอกปูนลงไปด้านบนด้วยนะเพื่อด้านล่างเนี่ยเขาจะได้มีตัวล็อกทีนี้ไหนๆจะกรอกปูนแล้วนะครับผมก็เลยกะว่าอ่ะเสียบเหล็กไปด้วยเลยแล้วกันนะครับซึ่งเหล็กตัวนี้มันก็จะทำให้ตัวผนังของเราเวลาก่อขึ้นมาแล้วอ่ะมันไม่แกว่งทีนี้สำหรับการใส่เหล็กเข้าไปข้างในนะครับเพื่อนๆลองพิจารณาตามความเหมาะสมนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยพอตัวอิฐเนี่ยเขามาซ้อนทับกันเนี่ยเขาจะมีน้ำหนักกดนะซึ่งทำให้ตัวผนังเนี่ยมันเขยื้อนตัวน้อยลงนะครับแต่สำหรับช่วง 60-80 เซนแรกนะครับถ้าเป็นไปได้นะเราก็ใส่เหล็กแบบนี้เสียบไว้ด้วย
หลังจากนั้นเราก็ก่ออิฐประสานได้ปกติเลยนะครับโดยให้ตัวเหล็กเนี่ยโผล่ขึ้นมาพ้นอิฐแบบนี้ครับจริงๆก็จะมีเทคนิคของพี่ๆช่างบางคนนะครับแอบหยอดปูนหรือว่าใส่ผงปูนไว้นิดหน่อยก็ได้เหมือนกันครับ
พอเราก่อผนังขึ้นมานะครับจนพ้นเหล็กเสร็จเรียบร้อยนะทีนี้เราก็จะกรอกนะแต่รอบนี้เราจะกรอกเฉพาะตัว ช่องที่เราเสียบเหล็กเท่านั้นนะครับช่องอื่นๆเราก็จะไม่กรอกแล้ว
ปูนที่ผมใช้เทลงไปเพื่อนๆจะเห็นว่าค่อนข้างเหลวแล้วก็ไหลเข้าไปได้ง่ายนะครับเนื่องจากว่ามันเป็นปูนเกลาครับซึ่งถ้าเราใช้ปูนผสมทรายธรรมดากรอกได้เหมือนกันนะครับแต่ค่อนข้างเหนียวครับต้องกรอกแล้วอัดให้ดีด้วย ทีนี้ปัญหาของการใช้ปูนที่ไหลดีหรือว่ามีความเหลวเนี่ยมันจะเกิดปัญหาคือปูนมันซึมออกมาด้านนอกแบบนี้ครับวิธีการแก้คือผสมปูนให้เหนียวขึ้นหรือค่อยๆกรอกให้ช้าลงครับส่วนอิฐที่เป็นตำแหน่งช่องเดียวเนี่ยเราก็เอาอิฐแบบนี้เนี่ยมาตัดครึ่งครับโดยการตัดครึ่งเนี่ยผมใช้เลื่อยวงเดือนไร้สายนะครับใส่ใบตัดปูนแล้วก็สามารถตัดแบบนี้ได้เลยผมก่อขึ้นมาจนเสมอเหล็กแล้วนะครับมาดูครับว่ามันแข็งแรงขึ้นหรือเปล่า
ตัวผนังของเราอ่ะมันก็ดูแบบไม่คลอกแคลกละมันแน่นมากขึ้นนะเพราะว่ามันมีเดือยล็อกตรงพื้นแล้ว
แต่หน้างานตอนนี้เกิดปัญหาอยู่ครับเนื่องจากว่าผนังที่เราก่อขึ้นมาตอนแรกเนี่ยพื้นผมปรับไม่ได้ระดับและปัญหามันเกิดมาจากเรื่องที่เราคาดไม่ถึงจริงๆครับคือตัววัดระดับน้ำของผมอ่ะมันเสียซึ่งตรงนี้ผมก็ปรึกษาน้องสาวนะว่าจะทุบทิ้งทำใหม่ไหมแต่น้องสาวบอกว่าเดี๋ยวแก้หน้างานต่อกันไปเลยดีกว่า
หลังจากที่เราก่อผนังขึ้นมาเมตรหนึ่งแล้วนะครับเราลองเขย่าเขย่าดูนะแข็งแรงว่าโบตกลง
แข็งแรง เอาตีนยันเรียบร้อยแล้ว สบาย
แต่มันมีปัญหาครับที่เราทำงานกันตอนแรกใช่ป่ะผมปรับระดับไม่ค่อยดีนะด้านล่างนะครับมันเลยทำให้ขอบเนี่ย ไอ้อะไรนะอิฐมันเอียงๆหน่อยนึงใช่ป่ะเราก็เลยมาตัดสินใจนะครับทำเพิ่มนะทำทับหลังมันอย่างนี้เลย ทำตั้งแต่1เมตรอย่างนี้เลยนะครับล้อใหม่ก็คือปรับระดับใหม่อีกรอบหนึ่งกลางงานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการปรับระดับพื้นนะครับก่อนก่อกำแพงต้องปรับให้ดีผิดเซนเดียวก็ไม่ได้เพราะผนังมันจะเบี้ยวอุตส่าห์เลี่ยงพยายามไม่ก่อปูนนะเพราะเราไม่ชอบการก่อปูนหรือก่ออิฐเลยก็สุดท้ายก็ต้องมาอย่างนี้แหละ
หลังจากทำไม้แบบเสร็จนะครับเราก็ใส่เหล็กเส้นแนวนอนแล้วจัดการเทปูนกรอกลงไปทำเป็นคานทับหลังแบบนี้ครับพอคานแห้งแล้วแกะแบบออกนะครับผมก็ใช้ปูนกาวในการก่อเหมือนชั้นแรกอีกทีนึงครับ โดยการก่อรอบนี้เราจะไม่ได้ใส่เหล็กเส้นลงไปแล้วนะครับ
ตัวอิฐประสานของเรานะครับก็ได้ระนาบเรียบร้อยนะครับ
ทำการก่ออิฐขึ้นไปนะครับใส่เหล็กเส้นเหมือนเดิมแล้วก็หยอดปูนจนถึง2ชั้นสุดท้าย2ชั้นสุดท้ายเนี่ยเป็นส่วนที่เหล็กหมดระยะไปแล้วแล้วก็หยอดปูนยากครับเราก็เลยใช้วิธีหยอดกาวตะปูลงไปแทนซึ่งระหว่างที่ก่อขึ้นมาผมก็เช็คตลอดนะครับอิฐก็แน่นดีครับไม่ขยับเขยื้อน
ถ้าวางผิดนี่เบี้ยวเลยนะแกะไม่ออกแล้วด้วยตอนนี้เราก็ต่อกันขึ้นไปเรื่อยๆนะครับและเราสามารถเข้าไปนั่งขี้ได้แล้วไม่ใช่ส้วมจีนแล้วนะ
เรียบร้อย <laughs> เป็นส้วมที่เต็มตัวได้แล้ว
ความกว้างเป็นไงโอเคไหม
ความกว้างโอเคแต่ว่าบอกตรงๆสีเนี้ยมันอาจจะทำให้อึดอัดนิดนึง
แต่ถ้าเกิดเราอยากไม่อึดอัดเราก็เดี๋ยวค่อยทำเป็นสีขาว
ไม่เราก็เปิดประตูไว้ก็ไม่อึดอัดละ
หลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่าอิฐประสานแบบนี้เวลาที่มันเปียกนะมันอมน้ำแล้วเดี๋ยวจะทำยังไงเดี๋ยวตอนที่เราทำงานต่อไปแล้วก็เสร็จงานจริงๆเนี่ยจะมีการเคลือบผิวด้วยนะครับเพื่อป้องกันน้ำเดี๋ยวพื้นทำยังไงติดสุขภัณฑ์ยังไงนะครับห้องน้ำยังไงรอติดตามชมกันไปยาวๆเหมือนเดิมนะครับก่อกำแพงห้องน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับถ้าเทียบกับก่อนทำผนังเบาบ้านน็อคดาวน์นะมันจะเร็วปุ๊บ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 มากเลยแต่ไอแบบทำงานปูนงานกำแพงคือที่บ้านผมไม่ถนัดกันเลยจริงๆเนาะแล้วก็บวกกับหน้าฝนช่วงนี้ด้วยนะครับแต่ตอนนี้ห้องน้ำของเราก็ก่อผนังเสร็จเรียบร้อยแล้วปัญหาในการทำงานมันก็มีอยู่เยอะพอสมควรนะครับเพราะอันนี้เป็นครั้งแรกนะในการที่ผมก่อผนังเลยด้วยซ้ำนะครับแล้วก็เป็นครั้งแรกด้วยในการใช้อิฐประสานในการทำงานปัญหาแรกที่เจอคือพอพื้นมันไม่ได้ระดับแล้วเราปรับพื้นไม่ดีนะครับมันจะทำให้การก่ออิฐของเรามันเบี้ยวไปหมดเลยนะครับคือตอนที่ทำงานเราก็แก้ไขโดยการทำทับหลังตัวนี้เพิ่มขึ้นมานะครับอนาคตเนี่ยเดี๋ยวเราอาจจะใส่บัวหรือใส่ตัวอะไรมาปิดเนาะแล้วพอเราปรับระดับได้ตรงเสร็จเนี่ยเราก็ก่อต่อขึ้นไปผมเข้าใจมาตลอดนะว่าอิฐประสานเนี่ยจริงๆอาจจะไม่ต้องกรอกปูนเหมือนที่เขาทำกันก็ได้นะครับซึ่งผมลองแบบไม่กรอกปูนดูปัญหาคือตัวอิฐเวลาก่อขึ้นไปถามว่ามันอยู่ได้ไหมมันอยู่ได้มันไม่หลุดนะแต่เราจะรู้สึกไม่สบายใจนะครับที่ตัวอิฐมันเคลื่อนไปเคลื่อนมาสุดท้ายนะครับเราก็กรอกปูนแต่ก็ไม่ได้กรอกทุกรูนะกรอกเป็นจุดๆแล้วก็ใส่เหล็กเส้นเสียบเข้าไปส่วนด้านบนนะครับเนื่องจากว่ามันเหลือแค่2ชั้นสุดท้ายนะแล้วก็กรอกปูนค่อนข้างยากนะครับเราก็ใช้วิธีติดกาวตะปูซึ่งผมก็เพิ่งมารู้ตอนหลังนะครับว่าเป็นอีกวิธีหนึ่งแหละที่ทำให้อิฐเนี่ยมันสามารถอยู่ได้แล้วไม่เขยื้อนไปเขยื้อนมาครับแต่ด้วยความที่อิฐประสานนะเขามีเดือยล็อกในตัวเองนะเพราะฉะนั้นเวลาที่เขาเคลื่อนยังไงเขาก็ไม่หลุดอยู่แล้วเพียงแต่ว่าเราไม่อยากให้มันขยับเขยื้อนเวลาใช้งานครับส่วนประตูนะครับผมก็ไม่ได้ยิงสกรูไม่ได้ขันน็อตไม่ได้ตีตะปูนะผมใช้โฟม PU ในการประสานต่อเนื้อ
สำหรับการติดตั้งประตูทั้ง2บานผมทำคลิปวิดีโอแยกไว้รอติดตามชมในสัปดาห์หน้าแล้วกันนะครับ
และขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามชมนะครับอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมพาผมไปยอด 800,000 Subscribe อย่าลืมติดตามใน TikTok Line Official Facebook Fanpage Lemon 8ด้วยนะครับวันนี้ไปก่อนครับบ๊ายบายอ๋อช่องนั้นนะครับยังรอยอดชมและรอติดตามอยู่นะอยู่ไหนวะเนี่ยอยู่นั่น <laughs> ฝากไปติดตามเขาด้วยฝากไปดูช่องเขาด้วยนะครับเขาลงคลิปวิดีโอเหมือนกัน